เมียฝรั่งคุยกัน กลับบ้านไปต้องเตรียมเงินขนาดไหนถึงจะพอซื้อความสุขนะคะมีพี่คนนึงบอกว่าโอ้ยพี่กลับบ้านนะอ่ายื่นเงินให้ อานาคนหน้าบ้านขอเหล้าจักขวดแด้ฝรั่งมองหน้าพี่น้องเอ๋ยว่าซั่นฝรั่งมองหน้า อันนี้เข้าใจเนาะเราอยู่กับฝรั่งเราจะรู้นะคะประเพณีของฝรั่ง กินอยากอยู่ด้วยกันหรือเราทำปาร์ตี้แล้วมากินด้วยกันเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา อืมแต่การยื่นเงินเนี่ยหยิบยื่นเงินใส่มือคนอื่นเนี่ย พอแกเดินเข้าบ้านปั๊บ อ่า สามีถามเลยว่า เอ้า พี่น้องของเธอเหรอญาติเธอก็ไม่ใช่ให้เงินเขาทำไมนะคะอืม ถ้าไม่ให้อ่าฝ่ายคนไทยเราเนาะก็มองว่า เอ้ยเสียหน้าเสียตาร้อยเดียวก็ให้บ่ได้เด้อประมาณนั้นนะคะ แต่ความรู้สึกของฝรั่งเนาะเราอยู่กับเขานาน เราย่อมรู้นิสัยของผัวนะคะบางคนต้องแอบต้องซ่อนให้ ตัวยายจ๋าเมื่อก่อนก็เป็นเหมือนกันนะคะ เวลาเหมือนกับว่าขอสามีว่าแม่อ่าฉันให้เงินแม่หมื่นหนึ่งนะอ่าหมื่นหนึ่งยื่นข้างหน้านะคะห้าหมื่นยื่นข้างหลังนะคะ พี่น้องขาเพราะว่าเราทำอย่างนั้นไม่อยากให้เขารังเกียจครอบครัวของเราเนาะเหมือนพี่น้องเช่นกัน เราจะไม่มีการหยิบยื่นเงินต่อหน้า แต่ถ้าเกิดปัญหาของพี่น้องมันว่าเขาต้องใช้เงินเราจะพูดตรงๆ แล้วขอเลยกับสามีนะคะ มันเป็นเงินเราแต่คือขอให้เขารู้เนาะให้เขาให้เกียรติ ให้เขาได้รู้สึกดีกับครอบครัวเราอืมจำเป็นจริงๆ นี่คือสิ่งที่เราทำนะคะ ไม่ได้ โชว์จนเกินไปกลัวเขาจะเข้าใจชีวิตครอบครัวของคนไทยเนี่ย มัน ก็อยู่ที่เราที่จะตะล่อมนะคะปะเลาะพูดหาอ่าเอ่ยเกริ่นเรื่องราวยังไงให้เขาเข้าใจในส่วนนั้น จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ง่ายนะ บางคนมีเหตุผลแล้วเขาก็ไม่ยอมรับนะคะสำหรับฝรั่ง เพราะว่าชีวิตของเขาเนาะเงินเงินทองทองสำคัญนะคะเออมองคนคนไทยอาจจะมองว่าฝรั่งมีเงินแต่ที่นี่ที่เขาดิ้นรนหางานนะทำงานจนสิ้นปีเขาถึงจะได้ไปเที่ยวเมืองไทย และเมียไทยนะคะก็ อยากได้หน้าได้ตาได้ผัวมายื่นเงินให้อ่าก็ต้องหลอยนะคะต่อหน้าเนาะให้ไม่ได้เพราะต้องนึกถึงสามีเช่นกัน เพราะว่ากลับมาก็จะเจอปัญหาชีวิตครอบครัวเนาะยิ่งคนไม่ได้ทำงาน เราก็ยิ่งต้องวางแผนตัวเองให้ดีนะคะ ตรงนี้เราอยู่นานเราจะรู้แล้วก็อยากให้ครอบครัวทางเมืองไทยได้รู้นะคะ อย่าให้เขารู้สึกแย่เนาะถ้าเขาให้หรือว่าช่วยเหลือเราในมุมที่เขาทำได้ อันนั้นถือว่าโอเคเลยนะ โชคดีเลยนะ อืม แต่ถ้าเขามีอาการแบบนี้เนาะเราก็ต้องระมัดระวังอืมมันต้องดูตรงที่ว่าดูแลเมียดีไหมนะคะ ในสิ่งที่อยู่ในต่างแดนด้วยเนาะเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ